เคยไหมคะ อยากซื้อของแต่งออนไลน์ แต่กลัวได้สินค้าไม่ตรงปก ได้สินค้าไม่ครบ สินค้ามีปัญหาเคลมไม่ได้ ไม่มีบริการหลังการขาย หากคุณกลัวนะคะ คุณมาดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยดูยุ่งๆของเต็มไปหมดเลย
สวัสดีครับ กำลังจัดของส่งให้ลูกค้าทางออนไลน์ครับผม
อ๋อ ก็คือของพวกนี้เป็นออเดอร์ออนไลน์ แล้วของพวกนี้จะไปที่ไหนต่อเหรอคะ
เราจัดของเสร็จใช่ไหมครับเราจะส่งไปให้ทางแผนก
ค่ะ
packing ออนไลน์ครับผม
เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเราไม่กวนน้องๆกันแล้วเนาะปล่อยให้น้องๆทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่แผนก packing กันต่อค่ะ ว่าเขามีวิธีการทำงานยังไง แล้วก็แพ็คของยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ ที่เห็นกองอยู่เยอะขนาดนี้ค่ะ นี่มันคืออะไรคะอ้ำ
อันนี้เป็นออเดอร์ของออนไลน์ค่ะ ที่เตรียมแพ็คแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าค่ะ
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นออเดอร์กี่วันคะเนี่ย
เป็นออเดอร์ของรอบเช้าวันนี้วันเดียวค่ะ
วันนี้วันเดียวเหรอคะทั้งหมดนี่
ใช่แล้วค่ะ
โห แล้วเมื่อกี้ค่ะ เห็นว่ามีเป็นรอบเช้าเนาะแปลว่าร้านเราอะค่ะ มีการส่งของกันกี่รอบคะ
ร้านเราจะส่งของให้ลูกค้า2รอบค่ะ รอบแรกจะเป็นรอบบ่าย2โมง แล้วก็รอบที่2จะเป็นรอบ6โมงเย็นค่ะ
แสดงว่าทั้งหมดนี้ที่กองอยู่ก็คือเป็นรอบเช้าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โห นี่สินค้าเยอะขนาดนี้นะคะ แอดมินของเราเขาตอบลูกค้ากันยังไง เขาทำกันยังไง เพื่อให้ตอบทันลูกค้าที่สั่งออเดอร์มาเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันค่ะ และนี่นะคะด้านหลังของเราก็เป็นห้องทำงานของทีมแอดมินค่ะ ดูแต่ละคนนะคะ หน้าตาเคร่งเครียดกันมากเลย สงสัยจะงานล้นมือจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างสบายดีกันอยู่ไหมนะคะ สวัสดีค่ะพี่นุ่น ไม่ทราบว่าพี่นุ่นอยู่แผนกอะไรคะเนี่ย
อ่ะ อยู่แผนกแอดมินค่ะ
ที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดนี้ที่ดูยุ่งๆกันอยู่นี่ก็คือเป็นแอดมินของทางร้านเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแอดมินของทางร้านเราจะประมาณ10กว่าคนค่ะที่จะต้องไล่ตอบข้อความของลูกค้านะคะลูกค้าก็จะมีออเดอร์มาประมาณ1,000-2,000รายการนะคะ
โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะต้องขอโทษลูกค้าด้วยที่แบบทางแอดมินของเราอ่ะอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าออเดอร์ของเราอ่ะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่แอดมินของเราอ่ะไล่ตอบให้ทุกคนเลย
ค่ะ ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ที่ถ้าทางแอดมินของเราอะค่ะ มีตอบช้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าทางแอดมินของเราพยายามจะไล่ตอบให้ทุกคนอยู่นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบริการของ T.O.D ที่ทำมานานแล้วนั่นก็คือบริการขายออนไลน์สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกล หรือไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้าน และลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาของแต่งที่ดีและมีคุณภาพอยู่นะคะ ไม่ต้องลังเลเลย เพราะที่ T.O.D ได้คัดสรรของที่มีคุณภาพ เพื่อให้แน่ใจว่าลูกค้าทุกคนจะได้ของแต่งที่ดี และมีคุณภาพไปใส่อยู่บนรถของลูกค้า และของที่ร้านนำมา ยังมีการรับประกันเคลมง่าย ปัญหาน้อย สินค้าออนไลน์ของเรานะคะ มีให้เลือกมากกว่า 1,000 รายการเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่สนใจ สอบถาม สั่งซื้อ หรือต้องการดูรีวิว ก็เข้าไปได้ที่เพจ T.O.D By ของแต่งวัยรุ่นได้เลยนะคะ และในส่วนหน้าร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม และตอนนี้มีให้บริการทั้งหมด 3 สาขาด้วยกัน สาขาใหญ่ตั้งอยู่แยกเนินสำลีระยอง ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ ส่วนอีก 2 สาขาอยู่ที่ปลวกแดงและก็บ้านฉางนะคะ และในเร็วๆนี้ T.O.D จะขยายสาขาไปยังพื้นที่ของลูกค้าทั่วประเทศ อยากได้ของดีส่งไวมีคุณภาพ ดูแลใส่ใจลูกค้าหลังการขาย ซื้อเลยที่ T.O.D.